สวัสดีครับ คดีปืนครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ จำเลยนะครับ ถูกจับในข้อหา ครอบครองปืนนะครับโดยไม่รับอนุญาตนะครับ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ คือ วันหนึ่งเนี่ยนะครับ มีผู้หวังดีประสงค์ร้ายนะครับ ก็โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจครับบอกว่า ในบริเวณบ้านของจำเลยเนี่ย พบ ปืนนะครับ วางอยู่ ใส่ถุงพลาสติกสีขาวเนี่ยนะครับวางอยู่ในบริเวณบ้านของจำเลย นะครับ ก็ ไม่รู้ปืนของใครครับจะเป็นปืนของจำเลยหรือปืนของใครก็ไม่รู้ครับ พลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบ นะครับ พอมาตรวจสอบ ตามที่ได้รับแจ้งนะครับก็ เรียนเชิญนะครับจำเลยเจ้าของบ้าน มา ด้วยนะครับมาดูแลการตรวจค้นตรวจสอบต่างๆด้วยนะครับ ก็พบจริงๆครับพบ ไอ้ปืนนั่นแหละครับถุงปืนนั่นแหละครับวางอยู่ นะครับ ในบริเวณนะครับ อาณาเขตนะครับ ในเขตบ้านของจำเลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับบ้านของจำเลยเนี่ย เป็นบ้านของ คนที่อยู่ในชนบทนะครับบ้านของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็บางครั้งก็จะเป็นแนวต้นไม้บ้างนะครับหรือแนวรั้วลวดหนามธรรมดาบ้างทำให้มันรู้แนวที่ดินแค่นั้นเองครับแต่ของจำเลยเนี่ยเขาไม่มีรั้วนะครับ บ้านจำเลยเนี่ยนะครับด้านทิศตะวันออกเนี่ยติดถนนสาธารณะ นะครับ แล้วก็เป็นถนนสาธารณะในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับ ก็ติดอยู่กับอีกบ้านของบุคคลภายนอกคดี นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีรั้วกั้นระหว่างบ้านบุคคลภายนอกคดีกับของจำเลยเหมือนกันนะครับ ไอ้ถุงปืนนี่แหละครับ มันไปตกอยู่ระหว่าง ที่ดินนะครับของ จำเลย กับ บริเวณบ้านบริเวณที่ดินเนี่ยของ บุคคลภายนอกคดีเขา นะครับ แต่เรื่องเนี้ย ตำรวจมาตรวจค้นเนี่ยจำเลยก็ บอกว่าปืนของใครก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ยอมรับว่าตรงแถวเนี้ยเป็นบ้านของเขานะครับ ตำรวจก็ เลยแจ้งข้อหาไปนะครับว่าครอบครองปืนเนี่ยนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ ในชั้นจับ กลุ่มเนี่ยแจ้งข้อหาไปนะครับแล้วก็ ชั้นสอบสวนก็แจ้งข้อหาเหมือนกันครับก็คือ ครอบครองปืนไม่ได้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจำเลยก็ให้การปฏิเสธไป ทั้งในชั้นจับกุมแล้วก็ในชั้น สอบสวนก็ ปฏิเสธไปเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยอัยการท่านก็เลยสั่งฟ้องต่อศาล นะครับ ข้อหานี่แหละครับข้อหาครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ จำเลยเนี่ยนะครับก็ ในวันที่ ไปศาลตอนแรกเนี่ยนะครับไม่มีทนาย นะครับไม่ได้มีทนายไปด้วย ก็ บอกว่า ปืนของใครไม่รู้ครับแต่มันอยู่ในบ้านผม ผมเองก็ไม่รู้นะครับก็พูดอย่างนี้บอกศาลไป ศาลก็บอกพูดอย่างนี้ก็ คือการปฏิเสธนั่นแหละครับเพราะว่าการรับสารภาพมันก็ ต้องยอมรับว่าปืนเป็นของตนเองเป็นผู้เก็บครอบครองเอาไว้นะครับแล้วก็อยู่ในบ้านของตัวเองอย่างนั้นนะครับแต่อันนี้บอกไม่รู้ของใครครับแต่ว่าอยู่ในบ้านผมแล้วผม ก็เท่ากับว่าไม่มีเจตนาที่จะไปครอบครองปืนนะครับ พอเป็นอย่างนี้เข้าครับศาลก็เลยนัดสืบพยานสิครับแล้วก็ ทางจำเลยตอนแรกจากที่ไม่ร้อนใจนะครับมีคนบอก ไม่เป็นไรคดีนี้ก็อย่างมากก็ปรับเงินรอลงอาญาอะไรอย่างนั้นเนี่ย ไปประมาณนี่ ไม่แน่นะครับ ก็แกเลยมาปรึกษานะครับทนาย พอ ทนายเนี่ยนะครับ ได้รับคำปรึกษาแล้วเนี่ยนะครับ ในคดีอาญาเลยนะครับอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ต้องลงไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ ก็ไปดู แล้วก็ ไปดูไอ้ตรงจุดที่พบถุงปืนนั่นแหละครับ ก็ ไปดูครับก็ปรากฏว่า ไม่มีรั้วไม่มีแนวเขตอะไรกั้นจริงๆครับระหว่าง บ้านของจำเลยกับบ้านของบุคคลภายนอกคดีคนนั้น นะครับ ทนายก็เลยสงสัยนั่นแหละครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มัน ใช่อยู่ในบ้านของจำเลยจริงหรือเปล่าไอ้ปืนนี่หรือไปอยู่บ้านของคนอื่นเขา นะครับ ก็เลยไป ตรวจสอบดูนะครับก็ ไปเจอครับโชคดีไปเจอ หลักหมุดที่ดินเนี่ยนะครับ ซึ่ง อยู่อีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ของที่ดิน ด้านหน้าของจำเลยเนี่ยนะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยได้จ้างช่างรังวัดเนี่ยนะครับ ของเจ้าที่ที่ดินเนี่ยนะครับมาทำการรังวัดเอาไว้ นะครับ ก็มีการดึง นะครับ ตั้งกล้องนะครับสองกล้องแล้วก็มีการ ขึงเชือกอะไรต่างๆตามวิธีการนะครับโดย ตั้งหลักเนี่ยนะครับตั้งหลักปักฐานจากไอตัวเสา ที่พบอีกด้านหนึ่งของที่ดินของจำเลยเนี่ยนะครับออกมาให้มันได้ ตามให้ได้มันได้เนื้อที่เนี่ยนะครับ ตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ยครับในเอกสารสิทธิ์นะครับ ก็พอรังวัดออกมาแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า เนื้อที่ นะครับของจำเลยเนี่ย ไม่ถึงนะครับไม่ไปถึงไอ้จุดที่ พบถุงพลาสติกสีขาวซึ่งใส่ปืนอยู่นะครับ แนวตรงนั้นก็ เป็นของใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ พอพบตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลย ได้นำตรงนี้แหละนะครับนำไปใช้ในการสืบพยานต่อสู้คดี นะครับ โดยในมาสืบพยานเนี่ยนะครับก็ ทางอัยการเขาก็ทำงานตามหน้าที่นะครับก็มีการนำสืบ ตำรวจ ชุดที่ไปตรวจค้นนะครับแล้วก็มี การ แจ้งข้อหานะครับในชั้นจับกุมแล้วก็ในชั้นพนักงานสอบสวนต่างๆนะครับก็นำพนักงานสอบสวนมาเบิกความด้วยนะครับว่าการสอบสวนนี้ถูกต้อง ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะครับเขาก็เลย นำนะครับนำเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินแล้วก็ นำ นะครับ เอกสารในการรังวัดต่างๆเนี่ยนะครับมายืนยันต่อศาลว่าไอ้แนวเขต ที่ดินเนี่ยนะครับเมื่อทำการรังวัดแล้วเนี่ย มันปรากฏว่า มันไม่ได้อยู่ในแนวเขตที่ดินของเขานะครับสำหรับไอ้จุดที่พบ ถุงพลาสติกสีขาวที่ใส่ปืน ของคนอื่นอยู่เนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยตามข้อกฎหมายเนี่ยนะครับก็ ว่าผู้ที่ ครอบครองปืนโดย ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับคำว่าครอบครองเนี่ยนะครับ ก็คือ มีเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้อยู่ในการดูแลของตนเองเนี่ยนะครับ อยู่ในการควบคุมของตนเองเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้ไอ้ประเด็นในเรื่องเนี้ยในคดีเนี่ยนะครับก็คือ มันไป พบปืนนะครับอยู่ในจุด ที่ไม่ได้อยู่ในความครอบครองไม่ได้อยู่ในความดูแลของ จำเลยเขา นะครับ เพราะว่าจุดที่พบเนี่ยมันเป็น บริเวณบ้านของคนอื่นเขา นะครับ แล้วก็ไม่มีพฤติการ ใดๆด้วยนะครับที่จะบ่งชี้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้ ครอบครอง นะครับ ปืน นะครับเพราะว่าจำเลยเนี่ยก็ นำตำรวจเนี่ยตรวจค้นด้วยนะครับในวันที่ตำรวจมาตรวจค้น นะครับพาไปดู จุดต่างๆอะไรในบ้านเนี่ยนะครับ ด้วยตัวเองนะครับซึ่งมันก็ผิดวิสัยของคนที่จะ กระทำความผิดอยู่แล้วนะครับซึ่งปกติเขาต้องปกปิดความผิดนะครับสำหรับคนทำผิดแต่นี่ก็คือเปิดเผยทุกอย่างนะครับ เรื่องนี้เนี่ยศาลก็เลยต้อง ตัดสินออกมาเนี่ยนะครับว่ายกประโยชน์ให้กับจำเลยไป นะครับ เรื่องนี้นะครับศาลก็เลยต้องตัดสินออกมาครับว่า จำเลยเนี่ยไม่มีความผิดนะครับ เพราะว่าบ้านที่พบจุดที่พบเนี่ยไม่ได้อยู่ในความครอบครอง ไม่ได้อยู่ในแนวเขตบ้านของจำเลยเขา นะครับ เรื่องนี้กลับกันนิดเดียวครับ ถ้าปรากฏว่ามีการรังวัดแล้วไปรังวัดนะครับ อยู่ในที่ดินของจำเลยเนี่ยก็ ผลของคดีก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของจำเลยไปนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการ รับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ